สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมลุงธัชให้โชค วันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกธันวานะครับวันนี้ครับมานำเสนอครับร้อยบนตัดสองสูตรครับฟังคำเตือนเลยพี่น้องครับแล้วเรามารับชมครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมา เข้านะครับมาดูครับ ฟังคำเตือนเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยมาดูสูตรที่หนึ่งครับร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง ใช้สีแดงบวกสีแดงกันแล้วกันง่ายๆ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกรหัสแปดได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง บวกหนึ่งได้สิบสาม บวกหนึ่งได้สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก แสนหมื่นบวกกันครับสามบวกเก้าได้สิบสอง สองบวกรหัสศูนย์ได้สอง บวกสี่ได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ด บวกสองได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ตัดกันครับเพื่อที่จะหา หลักร้อยในงวดนี้ เก้า สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า x x สอง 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 x x สาม สี่ ห้า หก หก x x นะครับงวดนี้ได้เก้า สอง หก สามไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีหก จะได้หลักร้อยอยู่สามตัวครับคือเก้า x x สอง x x หก x x คำนวณจากสิบหกตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกาสี่ เจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง มาตัวไหนครับมาเก้า x x ตัวนี้ครับ มาเก้าตัวนี้ มาดูต่อเลยครับ ทีนี้ถึงงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาใช้สิบหกครับ ไปเลยครับสีแดงบวกสีแดง สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกเก้าอีกครั้งเป็นยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่งนะครับหนึ่งไปบวกแปดจะได้เก้า ก็จะได้ตัวเดียวกันนี้แหละพี่น้องครับเพราะมันบวกได้ตัวเดียวกันเก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกรหัสศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งบวกสี่ได้ห้า บวกหนึ่งได้หกบวกสองได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ อ่ะตัดกันเอาตัวที่ถูกไปใช้เป็นหลักร้อยในงวดต่อไปครับตัวแรกคือเลขเก้าครับเราจะได้เก้า x x สองไม่มีสามไม่มีสี่ไม่มีห้า ห้า x หก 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 x x ได้เก้าห้าหกพี่น้องครับงวดนี้ตัดออกมาแล้วหลักร้อยของเราที่จะนำไปใช้ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกา และผลที่ออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์มาที่เก้าอีกแล้วครับ มาที่เก้า x x อีกแล้วครับ มาครับเดินต่อเลยครับ เก้าบวกสี่ได้สาม เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบ ศูนย์ไปบวกศูนย์ได้ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกสองได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้า ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวแรกคือเลขห้า ห้า x x แปด แปด x x เก้า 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 x x ศูนย์ ศูนย์ x x หนึ่งไม่มีสองไม่มี งวดนี้ตัดกันออกมาแล้วพี่น้องครับได้สี่ตัวคือห้าแปดเก้าศูนย์ จะอยู่ในหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งธันวาครับและผลที่ออกสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด งวดนี้มาตัวนี้ครับ มาที่ศูนย์เก้าเจ็ดถูกศูนย์ครับ มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเลยครับดูงวดปัจจุบันเลยครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกสองได้สาม สามไปบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด แสนหมื่นสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด บวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสองบวกสองได้สิบสี่ บวกหนึ่งได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก นี่คือหลักร้อยทั้งสองสูตรแล้วทีนี้เราตัด เพื่อที่ จะหาหลักร้อยในงวดวันที่สิบหกธันวาคมพี่น้องครับ ตัวแรกมาแล้วครับคือหนึ่งนะครับเราได้หนึ่ง x x สี่ตัวที่สองคือเลขสี่ครับเราได้ สี่ x x ห้า ห้าตัวที่สามคือห้า ห้า x x หก หก x x เจ็ด เจ็ดโอ้โหงวดนี้ได้กี่ตัวล่ะพี่น้องครับได้ห้าตัว หนึ่งสี่ห้าหก เอาห้าซ้ำกัน ตัวนี้ไม่มีห้า หนึ่งสี่ห้าหก เจ็ด ตัวนี้เป็นเจ็ด หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด ได้ห้าตัวพี่น้องครับในหลักร้อยงวดนี้ ห้าตัวคือหนึ่งหลักร้อยนะครับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าแล้วผมจะมาชนที่สูตรนี้ ผมจะเอามาหนึ่ง สองสี่หกแปดตัวนะครับ แปดตัวมาใส่ในหลักร้อยนี้ ถ้าหนึ่งมาจะได้หนึ่งสามศูนย์อ่ะผมทำให้เป็นชุดโต๊ดกันแล้วกันเนาะ ให้พี่น้องไปแยกเอา มันจะมีหนึ่ง มาชนที่สามศูนย์ตัวนี้นะครับ แปดตัว มา จะได้หนึ่งสามศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง และก็หนึ่งสองเก้า หนึ่งเก้าสอง สี่ก็จะได้สี่สามศูนย์ สี่ สามศูนย์สี่ ศูนย์สาม สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่ง สี่สองเก้า สี่เก้าสอง ห้าสามศูนย์ ห้าศูนย์สาม ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าหนึ่ง ห้าสองเก้า ห้าเก้าสอง หกสามศูนย์ หกศูนย์สาม หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเก้า หกเก้าหนึ่ง หกสองเก้า หกเก้าสอง ตัวสุดท้ายครับ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าสอง มาในงวดนี้ผมจะเน้นที่หลักร้อยที่เลขคู่นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นผมจะเน้นหลักร้อยที่เลขคู่ก็คือสี่กับหก ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคู่อีกมา ถ้า หลักร้อยเป็นเลขคู่ ตัวที่เด่นก็จะเป็นสี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเก้า หกเก้าหนึ่ง อ่ะผมชอบสายนี้ครับชอบสายที่หก โดยเฉพาะหกเก้าหนึ่ง หกหนึ่งเก้านี้ครับ ชอบที่เก้า ศูนย์กับหนึ่งผมคิดว่ามีแน่คือเลขเด่นชุดนี้นะครับ เอามาชนตัวนี้แล้วหลักร้อยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขคู่อีกงวดนี้ ถ้าเลขคู่มันมีอยู่แค่สี่กับหกผมเอาสี่กับหกมาชนตัวนี้ นี้คือชุดสามตัวตรงครับเพราะผมกลับแล้วสองหาง เลข สองตัวนะกลับไปกลับหมดแล้วส่วนหลักร้อยถ้ามันมามันก็จะมาอยู่ใน ตำแหน่งในหลักร้อยโอเคพี่น้องครับนี้คือหลักร้อยที่ได้งวดนี้คือหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ผมให้เน้นที่เลขคู่ก็คือมีหนึ่งไอ้มีสี่กับหก มาสูตรนี้คงจะเดินทางถึงแค่นี้ครับ ก่อนจะจากกันผมขอฝากสูตร เป็นชนเด่น ชนเด่นเดินยาวมีชุดหนึ่งชุดสองครับเป็นสูตรที่เดินดีมากครับผมขอฝากไว้ด้วยครับเป็นสูตรใหม่ครับ ที่จะมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับและ จะต่อด้วยร้อยบน ร้อยบนไปแล้วสิบบนตัดสองสูตรและหน่วยบนตัดสองสูตรเอามาชนกับเลขเด่นนะครับฝากด้วยครับมาครับขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ